เอา อืมมีต้องแล้วตรงนี้
เอาไม่ก็มาผัดคนแต่เขาทำอ่ะอีก
นู่นพริกไทยกับ อันนั้นเอาเอง นี่น่ากินไหมทุกคนนะ อ่ะ
อืม
ได้ไหมเนี่ยแก้มมีคนกดแก้มไหมเนี่ย หนึ่ง
พันออเดอร์
ขี่โม่ เอาอะไรมาพันออเดอร์
เอานะ เอาแม่ดูสิเป็นออเดอร์
ขี่โม่เดี๋ยวเมื่อกี้แม่แม่มีอยู่แล้วกี่กี่อัน
สอง
วะเมื่อกี้แม่มีอยู่แล้วสิบสี่ <laughs> ขึ้นมาอีกสิบ
ว่าไง นั่งแค่สองนาทีเองมาเลย
ขอบคุณค่ะเออทำอาหารให้กินแล้วเดี๋ยวก่อน
เป็นเลย มีราคา
มันยังไม่ เออให้แน่แต่มันยังไม่ได้ได้ตอนนี้จนกว่าสินค้าจะถึงลูกค้า
ไม่คือการจ้างงานอ่ะเขาต้องจะปอเอาเอาเอาเงินส่วนตัวมาจ่าย
เธอเป็นลูกจ้างพิเศษเธอก็ต้องรอ
อะไรเนี่ย ค่าทำสีผมแพงนะ
นั่นไงแม่ทำข้าวให้กินแล้ว ถ้าอยากได้อีกก็มาขายให้ได้ถึงสามสิบชิ้นแล้วแม่จะ ให้ตังค์เลยบัดนาว เสียเปรียบแท้ขายก็ลุงเนี่ย ยอดขายปังๆเนี่ยจะขอบคุณค่ะฝากตาออดมาเก็บไปทางได้ไหมอ่าต้องเก็บไปทางนะคะหนูไม่สามารถฝากอะไรไปให้ได้เพราะว่ามันเป็นอ่าสินค้าที่เอาตะกร้ามาปักเด้อขยันกันจังเลยบ้านนี้ขอบคุณค่ะต้องขยันค่ะค่าเทอมลูกแพงค่ะ นั่นกินแล้วทุกคนเอาจะเอาให้ดูเด้อ ทำอะไรแก้ม แก้ม
เจ้าอ่อนแม่ใช้งานหนูแม่ไม่จ่ายค่าตัว
อะไร อะไร
ใช้งานแล้วไม่จ่ายค่าตัว
เออ
ทำสีผมมันต้องแพง
โอเค
คนละเรื่องกันเนาะคันสีผมทำเองขยันกันจัง
มันจะออก
บอก
เลยขอบคุณค่ะ
อันนี้ราคาเต็มเนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดนะคะ
ตาไปสุพรรณต้องห่อเข่าไปกินไหม
เอาจะจะห่อไปทำไมตากินไหมเนี่ยให้แก้มไปตักให้ตาหน่อย
ไม่เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตาคนจีนกิน ติ่มตำไม่ได้
แม่ทำไมแม่ไม่เอาตะกร้าเสื้อมาปักใน TikTok หรอ
ไม่มีแล้วมันปิดแล้ว มันเป็น pre-order
นั่นเราก็สต็อกมา
ไม่ได้ไม่ไม่มีสต็อก สวัสดีค่ะ อ่ะพี่แก้มช่วยขายอีกสิให้มันได้ ให้มันได้เอ่อ ตอนนี้ไม่ได้เท่าไหร่ละเดี๋ยวนะ ลองหัดขายเก่งเหมือนพี่นุ่นไหมอ๋อพี่นุ่นจะได้ให้ไปขายพี่นุ่นบอกว่าเรียนจบมาให้ไปทำงานที่บริษัทพี่นุ่นจ้ะ จ้ะมีงานรองรับแล้ว <laughs> พี่นุ่นบอกว่าพี่นุ่นกับนานุบอกว่าถ้าเรียนจบแล้วให้แก้มทำอะไรนะ
จะไปเป็นนักการตลาด
เออไปทำงานที่บริษัทพี่นุ่นเลยนะคะ
อ๋อไปคอยเก็บตลาด
นักการตลาดเนาะเจ้า
<laughs> ไม่ใช
อ๋อ
่ เออ
การตลาดนึกว่าจะไปคอยเก็บตังค่าตลาด
คนละอันกันแหละ
เรียนมาจะเออจะเป็น
อืมต้องหา
คนเก็บตลาด
ต้องหาห่อข้าวกับน้ำพริกป่นไปกินด้วยเหรอวะ
ทำไมล่ะทำไมต้องห่อ
ฮะ
จะห่อทำไม ไม่มีแรงห่อ
ไปกินตามทาง